โอ้พี่น้องอันนี้น้องสาวนะน้ำซื้อร้อยหนึ่งสองโลแต่ว่าน้ำแบงลกๆจวนไรสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสู่คนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้พี่น้องว้าวบอกเลยว่ามื้อนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้น้ำอยู่ต่างจังหวัดเนาะพี่น้องน้ำบ่ได้อยู่ในกรุงเทพนะคะทุกคนวันนี้ลางานนะคะลาเจ้านายมาสามวันนะคะทุกคนมื้อนี้เนาะน้ำเดินทางมาหาน้องสาวพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดเนาะหลังจากที่บ่ได้พ้อกันประมาณหลายเดือนเติบพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮ็ดงานคนละบ่อนเนาะมื้อนี้น้ำก็อาสาหรือว่ามาเซอร์ไพรส์เพิ่นพี่น้องคือบอกเลยว่าบ่ได้บอกเพิ่นล่วงหน้าเนาะว่าจะมามีแต่แบบบอกว่าถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมาหาเดี๋ยวสิแวะมาหลิ้นนำเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามื้อนี้น้ำก็แบบมาแบบเซอร์ไพรส์มาแบบไม่บอกใครเลยนะคะทุกคนเพื่อนอะไรที่ทำงานที่นี่ก็ไม่รู้เนาะน้องสาวก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้น้ำมาถึงที่พักน้องสาวแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าบ่มีไผอยู่เลยอยู่ในหม้องพักเนาะทุกคนแต่ว่าคิดว่าทุกคนก็น่าจะเฮ็ดงานกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่เป็นหยังช่วงนี้คิดว่าลูกค้าน่าจะบ่หลายพี่น้องเอ้ยน้ำก็เลยว่าสิโทรหาน้องสาวเนาะให้เพิ่นย่างมาเอาของฝากเนาะน้ำซื้อลิ้นจี่มาฝากน้องสาวพี่น้องประมาณหนึ่งกิโลเนาะบ่มีหยังมาฝากน้องพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบโดนๆพ้อกันเทื่อหนึ่งเนาะน้ำก็เลยซื้อลิ้นจี่มาฝากเพิ่นหนึ่งโลแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็บ่ทันได้รู้ซ้ำพี่น้องเดี๋ยวน้ำจะโทรไปบอกเพิ่นว่ามาเอาของฝากเนาะเพิ่นสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวมื้อนี้ก็มาเบิ่งนำกันพี่น้องหน้าตาน้องสาวของน้ำเนาะบางคนก็บอกว่าหน้าคล้ายกันเป็นแฝดกันหรือเปล่าหน้าเหมือนกันมากเลยเหมือนแฝดเลยอะไรประมาณนี้ความจริงแล้วคือไม่ใช่นะคะทุกคนเป็นน้องสาวที่อายุห่างกันเท่าไหร่วะเก้า เก้าปีนะคะทุกคนโอเคบ่เว้าหลายอย่าห่างเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวน้ำจะถ่ายบรรยากาศรอบๆหม้องที่น้องสาวพักให้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเป็นแบบใดน่าอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวน้ำจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนสิโทรหาน้องสาวเนาะทุกคนดีใจพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้ออกมาแบบได้สู่บรรยากาศที่มันสดชื่นนะคะเพราะว่าส่วนหลายน้ำก็จะพาพี่น้องไปเที่ยวแต่อยู่ในกรุงเทพเนาะก็รู้สึกว่าจะเห็นแต่ตึกแต่รถติดเนาะพี่เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งแบบธรรมชาติหั้นนะพี่น้องต้นไม้ใบหญ้าเขียวๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะมีน้องนงน้องน้ำเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวน้ำสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปทุกคนรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคนอีกอย่างวันนี้ก็เป็นวันที่หวยออกด้วยเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าพี่น้องได้เลขได้เบอร์หยังไผถือไผบ่ถือก็คอมเมนต์บอกกันได้ในเด้อพี่น้องนี่พี่น้องบรรยากาศอันนี้เป็นด้านหน้าของบ่อนที่น้องสาวพักเนาะโทรหาเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยน้องสาวนะ เห็นบ่พี่น้องย่างงุ้มๆยิ้มๆมาแล้วถ่ายคลิปอยู่
สบายดีพี่น้อง
โอ้พี่น้องอันนี้น้องสาวนะมีคนถามหาว่าหน้าคือกันกับข่อยเพิ่นว่า
โอ๊ย
เดี๋ยวนี้เพิ่นอ้วนขึ้นได้พี่น้อง เต็มสาวแล้ว
หน้าสิใหญ่
ลูกค้าบ่หลายบ่
บ่ บ่ค่อยมี
ลูกค้าบ่มีเฮ็ดงานอยู่ไสตอนนี้
อ้าว
เฮ็ดงานอยู่ไสรู้อยู่
อยู่ปทุม
อยู่ปทุมพี่น้อง น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
ปทุมธานี หาหก หกสิบแล้วมั้ง บ่ได้
ตอนมาแต่บ้านเด้ซะ
สี่สิบกว่าเอง
พี่น้องเบิ่งเด้อตอนนี้ค่ะ เบิ่งความอ้วนใหญ่กว่าเอื้อยอีกเด้อพี่น้อง
กินหน้าขึ้น โอ้ กินหลายนะ
เบ้โอ้อันนี้ว่าหม้องที่จะพักนะ
แม่น
โอ้พี่น้อง บรรยากาศรอบๆเด้อนี่เด้อเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งป๊าดทุกคน เป็นจั่งใดเฮ็ดงานเฮ็ดงานเฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดงานร้านอาหารเนาะทุกคน ก็เรื่อยเรื่อย มีลูกค้าแหน่ บางมื้อก็บ่ค่อยหลาย บางมื้อก็หลาย ก็แบบ นั่นแหละ <laughs>
ได้เงินเดือนเท่าใดเจ้านายให้เงินเดือนเท่าใด
ได้เงินเดือนแปดพัน
แปดพันบาท ห้องเช่าอยู่
บ่ได้เช่า กินอยู่นำเขาเจ้าเนาะ
กินอยู่นำเขาเจ้า เดือนหนึ่งเก็บได้เท่าใดเงินเดือนแปดพัน
ฝากเมือบ้าน
ฝากให้ไผ
ให้แม่
ให้แม่กับพ่อใช่ไหม
แม่น
ให้แม่กับพ่อ
ก็เก็บไว้แบบติดตัวแหน่ ไว้ซื้อ ซื้อของแหละ กินหลายโพดเนาะ ก็เลยแบบ
กินหลายโพดเพิ่นว่า
ตามตามโต
หมู่อั่นเฮ็ดงานนำกันจักคนหั้น
เฮ็ดงานนำกันสิบกว่าคนเนาะ เด็กเสิร์ฟร้านนี้
มีแต่คนลาวบ่หรือว่าคนไทยมีบ่
มีคนลาวแล้วก็กัมพูชา คนไทยนำ
เพิ่นคือสิแสบตาเบิ่ง
เออมันแดด
ยับ ทางนี้ก็ได้ นี่พี่น้องน้องสาวข้อยงาม งามกว่าเอื้อยเด้อพี่น้องเด้อจักหน่อยมีเงินนี่ก็สิไปเสริมจมูก <laughs> นี่มายืนทางนี้เออ
ยังบ่รู้อนาคต อยาก อยากงามอยู่ แต่ว่าบางทีเราก็แบบ จักแบบใดเนาะ
งามอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยน้องสาวข้อยหั้นงามกว่าข้อยอีก โสดอีกเด้อซิงเกิลด้วยนะคะเบิ่งหุ่นเพิ่น <laughs> หมุนดูหมุน
มันโตใหญ่
<laughs> เบิ่งตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าเอื้อย
บ่ยังอ้วนอยู่
เพิ่นว่าเพิ่นอ้วนเพิ่นว่าพี่น้องตอนนี้
น้ำหนักก็ขึ้นเนาะ ตอนมาแต่บ้านยังน้ำหนักสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดหนึ่ง
เฮ็ดการเฮ็ดงานเป็นจั่งใดอยู่นี่พออยู่อยู่บ่
ก็พออยู่อยู่
อยู่จักเดือนจักปีแล้วอยู่หม้องนี้
ประมาณห้าหกเดือนนี่ล่ะ
หกเดือนแล้วพี่น้องเพิ่นมาอยู่ประเทศไทยได้แล้วบ่ปีกว่าเจ้ามานี่
ได้
ปีกว่าแล้วแต่ว่ามาเฮ็ดอยู่นี่หั้นหกเดือนแล้วพี่น้อง
ฮอดอยู่แม่น
อั่นแต่ก่อนนั้นเฮ็ดงานแม่บ้านติบ่ะ แต่ก่อนเฮ็ดงานแม่บ้านบัดนี้มาเฮ็ดงานร้านอาหารเพิ่นมีหมู่เด้พี่น้องมีหมู่คนรุ่นเดียวกันแม่นบ่มีแต่คนลาว
แม่นแล้วก็แบบมีแต่คนลาวเนาะก็แบบ
อยู่นำกันมันม่วนแม่นบ่
แม่นมีแต่ผู้สาว
ก็เลย เออก็เลยอยู่ได้
มีแต่คนงามงามซะ
เออ
โอ๊ย
กินข้าวกับหยังเราก็สิอยากอาย
เขาอิหยังวะ แก้มมันใหญ่นี่มัน
สิเป็นหยังแก้มข้อยกล้องข้อยมันอันนั้นอยู่
กินมื้อ เขาอิหยังวะลืมแล้ว อิหยังวะเขาเฮ็ดอิหยังวะกินวะ อ๋อ น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกกะปิแล้วก็มีปลาทูกับผักลวก
เจ้านายใจดีอยู่บ่อยู่นี่
ใจดีอยู่
ใจดีแบบบ่ขึ้นเงินให้ลูกน้องแม่นบ่
เอ้า ก็ค่อยค่อยไปหั้นแหละ เราแฮ่งมานำหลังหมู่เนาะ
เออ
คนมาก่อนเขาก็ยังแบบ เออ ก็ยังเฮ็ดไปแหละ
อืมๆเดี๋ยวอั่นไปเอาลิ้นจี่มาให้น้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อจักสิถามเพียงแหละเพิ่นก็อยากอายกล้องแหน่น้องสาวเพิ่นบ่ค่อยสู้กล้องปานใดพี่น้องเอื้อยอายน้องแฮ่งอายกว่าพี่น้องเอ๋ย
เอ้า มัน
คิดฮอดบ้านอยู่บ่มาอยู่ประเทศไทย
คิดฮอดอยู่ คิดฮอดปูนาเดะเนาะ
<laughs> เอ้า
คิดฮอดหลาน
ยายทองสายายทองสาบ่คิดฮอดบ่
คิดฮอดยาย แม่นำหั้นแหละ คิดฮอดอีพ่ออีแม่แล้วก็หลานสองคนเนาะ
เออ
ปูนากับแซนดี้
เออเออเพิ่นคิดฮอดหลานนะพี่น้องเพิ่นคิดฮอดพ่อฮอดแม่เฮิงบ่ได้แหละสิกลับบ้านบัดนี้
บ่รู้ <laughs> ก็บ่ทันอยากกลับแต่ว่าคิดฮอดอยู่
บ่ทันได้อยาก คิดฮอดอยู่หั้นบ่อยากกลับเพราะว่าเป็นจั่งใดคือบ่อยากกลับบ้านเรานะ
ก็บ่อยากกลับเนาะอยากหาเงินอยู่
ได้ได้ยินข่าวเป็นจั่งใด
ฮะ
ได้ยินข่าวว่าเงินขึ้นเงินลงนะแฮ่งสิอยากกลับอยู่บ่
แม่ บ่แหละ ก็หาเงินใช้เองเนาะ ก็เมือบ้านก็บ่ได้มีหยังเฮ็ดเดะ ก็บ่มีเงินใช้เนาะ เราก็อยากหาเงินใช้เอง แต่ว่าคิดฮอดบ้านอยู่ แต่บ่ทันอยากกลับดอก
อ๋อโอเคโอเคพี่น้องเดี๋ยวเทื่อหน้าสิเฮ็ดคลิปอันนั้นใหม่เนาะแต่ว่าย้านเพิ่นฟ้าวเวียกฟ้าวงานหั้นนะเดี๋ยวสิไปเอาลิ้นจี่มาให้น้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อปาแม่นอยู่ในบ้านพู้นตอนนี้อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเด้อบ่ทันละ
จี่
ลิ้นจี่น้ำซื้อร้อยหนึ่งสองโลแต่ว่าน้ำแบ่งไว้ประมาณซาวหน่วยนี่แหละทุกคนอันนี้สิเอามาฝากน้องเนาะแล้วก็ปลามื้อนั้นไปทะเลพี่น้องปลาหวานเนาะไปทะเลไปกับเจ้านายไปกับอ่าแขกที่มาหั้นแหละพี่น้องนางก็เลยซื้อมาสองแพ็คเนาะแพ็คหนึ่งเอามาให้น้องสาวแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งสิเอาไปให้พี่สาวมื้ออื่นเนาะพี่น้องนี่เดี๋ยวสิให้น้องสาวเพิ่นเอาไปแบ่งหมู่กินนำคนละลูกสองลูกพี่น้องเพราะว่า
หลายอยู่หมู่อยู่ร้าน <laughs> ฮะ
แพงบ่มีบ่
บ่เว้าหมู่หั้นนะ แต่ว่าลิ้นจี่บ่มีนำ
โอ้
เพราะว่าบ่ได้มีคนเข้ามาขาย
แบบว่าอยู่ในหม้องที่น้องสาวเฮ็ดงานนี่จะเป็นแบบบ่ค่อยมีตลาดหั้นนะพี่น้องแบบว่าอยู่ไกลตลาดหั้นเดะเดี๋ยวเอาให้น้องสาวเพิ่นเอาไปสู่หมู่กินเนาะทุกคนปลานี่ก็ทอดก็ได้ทอดก็ได้เด้อกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บโอเคเดี๋ยวสิให้น้องสาวนำกันบัดนี้พี่น้องได้แล้วโพดนี่แซ่บบ่ โลละร้อยเอ้ยอันนั้นน่ะเบิดหั้นร้อยหนึ่งบ่แพงเนาะบ่แพงปานใดพอซื้อพี่น้องเอ้ย
น้ำมันเยอะลิ้นจี่อะ
มันหวาน พอกินอยู่ ปลาน่ะก็เอาไปทอดหั้นเด้ปลาหวาน แต่กี้อยู่บ้านเรานี่โอ้ยได้กินตัวหนึ่งสองตัวคือว่ามีแรงแท้ๆพี่น้อง ปั้นใส่ข้าวปั้นบักใหญ่ย้านเจ้านายเพิ่นว่าเดี๋ยวสิให้น้องเพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไปเด้อพี่น้อง <laughs> จื่ออยู่บ่ล่ะแบบบางคนก็แบบเคยเห็นบางคนก็บ่เคยเห็นเนาะตามเปลี่ยนไปว่าจัก
เห็น ตัวจริงเพิ่นงามเด้อพี่น้องเด้อในกล้องเพิ่นอาจจะดูเขินๆอายๆกล้องกว่าเอื้อย แต่ว่าตัวจริงงามเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวปทุม เพิ่นเฮ็ดงานร้านอาหารเป็นเด็กเสิร์ฟแต่ว่าก็มาอุดหนุนได้พี่น้อง
ไปเด้อบ๊ายบายขอบใจหลายๆมีพี่สาวก็แบบนี้แหละเนาะเทิงงามเทิงใจดีซื้อมาฝากพี่น้อง
เอ้ ยเพิ่นเดี๋ยวมีรองเท้ามาให้อีกคู่หนึ่งเพราะว่ามื้อนั้นไปซื้อแล้วรู้สึกว่าใส่บ่คักปานใดใส่บ่ทันได้ใส่ซ้ำนะพี่น้องไปไอ้เดินสวนจตุจักรมื้อนั้นกับน้องนาหั้นแหละซื้อร้อยห้าสิบแม่นบ่มาก็บ่ได้ใส่ก็เลยถือมาให้เพิ่นแต่ว่าก็สิให้อยู่แหละตอนแลงพู้นแหละเพิ่นมาเฮ็ดงานซะก่อนเลิกงานจักโมงเข้างานจักโมงลืมถามเลย
เข้างานประมาณสิบโมงแล้วก็เลิกห้าทุ่มเนาะพี่น้องแต่ว่าเราก็ไปสะไปไวกว่าประมาณสามสิบหรือว่าซาวนาทีไปประมาณเก้าโมงสี่สิบสามสิบนาทีอะพี่น้อง
เออ
แบบเพื่อไปแบบเพื่อนั่ง <laughs> เตรียม
ทำความสะอาด
แม่นทำความสะอาดร้าน
เช็ดถ้วยเช็ดจาน
ล้างจานก็ล้างเองเนาะพี่น้องเด็กเสิร์ฟร้าน
ล้างเองแบบว่าสลับ
ล้างจานแล้วก็
สลับเวรกันเด้
แม่นกวาดถูร้านนั่นแหละร้านก็ใหญ่เป็นสองชั้น
จ้าไปเฮ็ดงานเถอะ ไปเฮ็ดงานเดี๋ยวให้พี่น้องเอ้ยให้เพิ่นไปเฮ็ดงานก่อนเนาะย้านเจ้านายว่า ไปโลดบ๊ายบายแหน่บ๊ายบายพี่น้องสบายดีนำ
สบายดีไปก่อนนะ
เฮ็ดงานโลดบัดนี้ให้เพิ่นไปเฮ็ดงานก่อนพี่น้องแหน่ระวังน้องน้องเจ้าย่างนำหลังน่ะแม่นบ่ทุกคนขาอันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ รอบๆห้องพักม่วนที่น้องสาวพักเนาะพี่น้อง ก็จะรกๆส่วนหลายจะเป็นป่าพี่น้องเอ้ยนี่เนาะนี่พี่น้องบรรยากาศ เดี๋ยวน้ำสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลย บรรยากาศรอบๆนะคะเพิ่นย่างไปเฮ็ดงานแล้วพู้นพี่น้องร้านอาหารอยู่ทางพู้นเนาะพี่น้องจำได้ไหมที่นี่ที่ไหนดาราช่องเจ็ดมักมาแสดงหนังอยู่นี่พี่น้องเอ้ยจำได้ไหมนี่ย่างไปเลย ไปเลยพี่น้อง นี่ทุกคนบรรยากาศอันนี้เป็นบ้านพัก ของคนงานพักอยู่นี่ประมาณสิบกว่าคนหมดเลยพี่น้อง สิบกว่าคนเนาะ มองที่เพิ่นย่างไปอันนั้นก็เป็นร้านอาหารเนาะก็มีน้องน้ำพี่น้อง น้องน้ำ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เพิ่นว่าเพิ่นได้เงินเดือน แปดพัน ห้องก็บ่ได้เช่าข้าวก็บ่ได้ซื้อเพิ่นว่า นี่พี่น้องอันนี้เป็นบ้านเนาะบ้านพัก ของคนงาน บอกเลยว่าอยู่หม้องนี้นะธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติทั้งนั้นนี่ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ห้องพัก โอ้ยผักบงนี่ก็ งามแฮงพี่น้องเอ้ยผักบงนี่เก็บไปกินกับตำบักหุ่งก็ได้เด้นี่เห็นบ่ ข้อยมักแบบนี้เลยพี่น้องนี่ผักธรรมชาตินี่เนาะ อ๋อทุกคน แล่นก็มีเด้อพี่น้องอยู่นี่นะ นี่ บรรยากาศรอบๆนะคะ ฝนตกดีขนาดได้พี่น้อง หมู่บอกว่าสองสามมื้อตกอีกแล้วว่าซั่นอยู่นี่นะ บรรยากาศดีพี่น้อง นี่เนาะ ตอนนี้ก็ครึ้มๆคือฝนสิตกอีกแล้วพี่น้อง ว้าว บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง ว้าวว้าวสดชื่นค่ะทุกคน สบายปอดเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้ำสิขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ <laughs> ฝากถ้าผู้ใดมากะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำทำคลิปต่อๆไปอีกในเด้อพ่อแม่พี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สบายดี